ดอกกุหลาบแทนความรู้สึก ลึกๆที่เธอไม่รู้ อยากให้เธอได้ลองนึกดู ฉันให้เธอเพราะอะไร
คือด้วยความที่ว่าจำนวนพระที่เยอะมากๆพระที่อยู่ท้ายๆหลวงพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะใจจริงๆก็นึกว่าโอ้โหโยมน่าจะน้อยแล้วแหละโยมน่าจะกลับแล้วแหละแล้วกุหลาบที่เราต้องเหยียบเนี่ยต้องเป็นกุหลาบที่ช้ำๆแล้วแหละ แต่พอก้าวแรกที่ได้เหยียบรู้สึกโอ้โห มันเป็นมันเป็นสิ่งที่รู้สึกมันมาจากศรัทธาของญาติโยมจริงๆถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพระภิกษุ มากๆๆแล้วถือเป็นเป็นสิ่งที่หลวงพี่คิดว่าในชีวิตหนึ่งเนี่ย ทุกทุกทุกรูปเนี่ยไม่เคยคิดหรอกว่าในวันหนึ่งตัวเองจะได้มาเหยียบกลีบกุหลาบที่มากถึงแสนกลีบล้านกลีบขนาดนี้ที่สำคัญตลอดระยะเวลาตลอดระยะทางสี่กิโลเมตรเนี่ยโอ้โหโยมอยู่เต็มเสียงสาธุการดังเสียงอนุโมทนาดังกลีบกุหลาบมีไม่ขาดสายประทับใจมากๆแล้วหลวงพี่คิดว่าอันนี้เป็นการเริ่มต้นของของการเบิกทางเป็นปฐมฤกษ์ของการเดินธุดงค์ในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ได้อย่างดีมากๆ
ดอกกุหลาบแทนความรู้สึก ลึกๆที่เธอไม่รู้ อยากให้เธอได้ลองนึกดู ฉันให้เธอเพราะอะไร
ไม่เคยนึกเคยฝันเลยว่าตัวเอง จะมีบุญถึงขนาดนี้ที่จะ มีโยมมาโปรยดอกกลีบกุหลาบให้แล้วใบหน้าของโยมซึ่งเป็นใบหน้าที่บ่งบอกว่า โยมปลื้มมากจริงๆมันเป็นสัญญาณที่ดีว่างานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยของเรา จะต้องสำเร็จแน่นอนในการสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์เพื่อที่จะฟื้นฟูศีลธรรมโลก
รู้สึกว่าหลวงพี่จะเดินมาถึง หน้าวิหารคดเนี่ยก็คือตอนจังหวะกลับแล้วเนี่ยพระรูปสุดท้ายที่ ที่กำลังที่เดินเข้าไปเนี่ย คือคือจังหวะเข้าไปเนี่ยยังไม่จบเลยนะหลวงพี่ก็เดินออกไปแล้วคือแถวมันยาวมากตอนแรกหลวงพี่ก็คิดว่าแค่ก้าวแรกสองก้าวแรกแล้วก็คงจะคงจะไม่เท่าไหร่คงจะโยมน่าจะกุหลาบน่าจะไม่เยอะความคิดของหลวงพี่นะแต่พอได้เดินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย กุหลาบกลับเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีโยมมีโยมมามุงเรื่อยๆนะโยมไม่ถอยเลยวันนี้โยมไม่ถอยเลยนะไม่ว่าพระจะเยอะ สักเท่าไหร่นะโยมก็ยังอยู่อยู่ทั้งพระทั้งโยมเนี่ย กำลังใจเต็มที่
ดอกกุหลาบแทนความรู้สึก ลึกๆที่เธอไม่รู้ อยากให้เธอได้ลองนึกดู ฉันให้เธอเพราะอะไร
ก็นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ได้มาโปรยดอกไม้และที่สำคัญคือโรยด้วยกลีบกุหลาบด้วย เป็นความรู้สึก บอกไม่ถูกรู้แต่ว่าปลื้มใจและตื้นตันใจมากที่หลวงพ่อให้บุญนี้กับลูกๆแล้วก็จะจำบุญนี้ไปช่วยชีวิตนะครับ ก็อยากจะบอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากถ้าสิ่งนี้แพร่หลายออกไปหรือเป็นที่รับรู้ของสาธุชนทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้การฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเนี่ย ได้รวดเร็วและง่ายมากขึ้น
ก่อนได้มาวันนี้ก็ตั้งใจเต็มที่เลยว่ายังไงวันนี้ต้องมาให้ได้อะไรเงี้ยตั้งใจถ้าไปส่งท่านได้ส่งได้ตรงไหนถ้ารู้ว่าเออจะส่งได้ตรงไหนส่งวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็อยากไปส่งทุกที่
เกิดมายังไม่เคยเห็นนี่แบบนี้เลยครับถึงแม้เราจะเป็นชาวพุทธนะครับนะฮะความรู้สึกเราปลื้มมากนะฮะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จัดให้พวกเราได้ เรียนรู้ทางด้านศาสนา นะฮะว่าพระธุดงค์นะฮะ นะฮะในชีวิตหนึ่งนะจะต้องเดินธุดงค์ยังไงนะแล้วก็ไม่เห็นไม่เคยเห็นพระธุดงค์เยอะขนาดนี้นะครับนะฮะเรารู้สึกว่าเราเป็นเริ่มเป็นชาวพุทธที่แท้จริงๆนะฮะได้เรียนรู้นะครับและต้องขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ให้ให้โอกาสลูกๆทุกคนได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ
รู้สึกปลาบปลื้มดีใจแล้วก็ รู้สึกว่าอยากให้ชีวิตเราอ่ะ มีเส้นทางที่ราบเรียบเหมือนอย่างกับเส้นทางที่เราเอาดอกกุหลาบไปโปรยให้พระค่ะ
ดอกกุหลาบแทนความรู้สึก ลึกๆที่เธอไม่รู้ อยากให้เธอได้ลองนึกดู ฉันให้เธอเพราะอะไร
ยังไม่เคยมีเลยในประเทศไทยที่จะมีพระเดินเป็นพันๆรูป ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะสถาปนาแล้วก็จะเป็นการสร้างความดี แล้วก็จะสร้างคนดีขึ้นมา แล้วก็ทำให้ ประเทศดีขึ้นด้วย
หลวงพี่เนี่ยตอนเรียนเนี่ยเรียนอยู่คณะสังคมศาสตร์เอกประวัติศาสตร์หลวงพี่ก็พยายามค้นแล้วก็พยายามนึกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเดินธุดงค์ธรรมชัยเนี่ยที่มีถึงจำนวนเป็นพันรูปเนี่ยเคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ชาติไทยมาก่อนหรือเปล่า หลวงพี่เท่าที่จำความได้นะไม่เคยไม่เคยมีมาก่อนเลยและที่สำคัญก็คือพันรูปตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะเราลองนึกภาพตามนะอยากให้คุณผู้ชมทั่วโลกนึกภาพตาม จิ๊กซอว์เนี่ย มันมีเพียง ตัวเดียวได้ไหมไม่ได้สิบตัวได้ไหมไม่ได้มันต้องมีเป็นพันตัวภาพถึงสวยงาม ต้องมีเป็นพันตัวภาพถึงสวยงามดังนั้นเหมือนกับพระธุดงค์วันนี้เนี่ย ท่านมารวมกันแล้วเป็นภาพที่สวยงามที่จะเอาพระพุทธศาสนาเนี่ยย้อนยุคคืนกลับมาเหมือนสมัยครั้งพุทธกาล และที่สำคัญเนี่ยวันนี้ขาดพระไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งกำลังใจจากโยมวันนี้ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดมีพระเนี่ยเดินเดินเดินตามท้องถนนที่กำลังจะไปเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ สามร้อยห้าสิบหกจุดห้า กิโลเมตร แต่ไม่มีญาติโยมไม่มีเด็กดีวีสตาร์ให้กำลังใจ ก็ไม่สามารถทำได้กายจะเดินได้หรือว่าย่างก้าวย่างแก้วได้เนี่ยมันจะต้องมีใจมีกำลังใจโดยเฉพาะกำลังใจจากญาติโยมที่จะเข้าไปสู่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนั่นเอง
โปรดจำไว้คุณคือบุคคล ประวัติศาสตร์คุณคือ บุคคล ประวัติศาสตร์